สวัสดีค่ะ Japlesaiha มาแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ Japlesaiha กะ สิพาพี่น้องมากินบักค้อ หมากค้อนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวเป็นผลไม้ป่า เด้อพี่น้องเด้อนี่ อืม บ่มีหยังหลายนะคะผงชูรสแล้วก็ผงนัวโอนผงนัวผงชูรสแล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวเฮาปอกซะก่อน ตั้งแต่เด็กนะพี่น้องเนาะ Japlesaiha นะคะก็ จะกินหมากค้อ ใส่น้ำปลา พี่น้องค่ะอยากบ่ค่ะ อยากบ่ รสชาติจะเปรี้ยวๆนะคะกินแล้วนะคะจะทำให้ระบบขับถ่ายของเรานี้ ดีนะคะวิตามินซีก็เยอะ อืมกินแล้วก็จะผิวพรรณดีเหมือน Japlesaiha ค่ะ <laughs> สีแหล่คือข่อยนี่บ่ โอ้ย Japlesaiha เวียกหลายพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นผู้อื่นนี่ก็สีขาวอยู่นั่นล่ะ เป็นไดค่ะ ก่อนอื่นนะคะเนาะ กะ ต้องเอาออกมาซะก่อน เดี๋ยวซุ่มมันลนหน่อยไหมพี่น้อง อุปกรณ์ก็อืมเกี่ยวหญ้าให้งัว ขาดไม่ได้เลยในหญ้าไม่ต้องมีเกี่ยวหญ้านะคะ เคี่ยวเกี่ยวหญ้า โอ้ย มาแล้วมาแล้วสิเทออกพี่น้อง เอาหน่วยลนมัน อืม หน่วยลน นะพี่น้องเนาะ แบบบ้านๆ แบบบ้านบ้านแบบเด็กเลี้ยงงัว หามาลืมลงมือเด้อพี่น้องเด้อ มา เอาตะกร้ามาใส่เปลือก เห็นบ่ค่ะ ต้องเอากล่องลงอีกบ่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย กะสิบ่เห็นข่อยกินอีกละ นี่นะคะ เงยขึ้นจักหน่อย มันสิบ่เห็นข่อยกินนะพี่น้องเนาะ อ้าวเอาเป็นว่า โอ้น้ำลายแตกพี่น้อง แตกสวดสวด อุ้ยน้ำลายสอเลย เยอะมาก เราก็ จะทำการแกะนะพี่น้องขา ตอนนี้ก็นี่แหละพี่น้องขาอันนี้คือ ชีวิตแบบบ้านๆหาปลาผลไม้ป่า เออ มือก็เจ็บเด้อพี่น้อง เจ็บตรงใด ไปดึงย่อนะพี่น้องจับเสือกดึงดึงมันก็กำเสือกกำซุมือซุมือได้ปวดมือ <laughs> อืม คุณนายตกกระป๋องค่ะพี่น้อง ทำไมไม่ใช้มีด บอค่ะ ย่านมีดบาดมือ บีบให้มันลงหลายๆพี่น้องขานี่ บีบลงหลายๆ กินแล้วกะ เตรียมตัวเรียนกับห้องน้ำเลย สบายดีบ่พี่น้องขา สบายดีไหมคะ หลายท่านคนไทยไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่าว่ากินอย่างนี้หรือเปล่า ไป ส้ม เดี๋ยวปอกจะข้าวหนึ่งเนาะ อันนี้ข่อยเฮ็ดกินเองข่อยก็เลยใส่เขียวพี่น้องค่ะ ถ้าเพื่อนกินน้ำก็สิใส่มีดแล้วก็ปาดแบบดีๆเนาะ แต่ว่า Japlesaiha ก็บ่ค่อยมีผู้อื่นมาปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่า บ้านหนูเขาเจ้าก็ส่วนมากสิทำมาหากินอยู่ไผอยู่มัน เออ ได้ปลาได้หยังก็แบ่งกันกินไป ให้พี่ให้น้องไป อืม ยามพบพ้อกันก็ โดนโดนแต่ซุมื้อนี้มันบ่คือเก่าพี่น้อง หาอยากหาอยู่หากินใส่ท้องใส่ปากใส่ท้องเนาะ อืม จากเคยพ้อกันดูๆก็ บ่ค่อยได้พ้อบางคนก็ลงกรุงเทพ ลงกรุงเทพกรุงไทย อืม อันนี้บ่ได้ล้างนะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเก็บมาจากต้น ขี้เหงื่อหลายก็ซ่างมันเถาะอย่าสิอยู่ยืนเลยเถอะพี่น้องค่ะเนาะ <laughs> อยู่ยืนหลายมันเมื่อยตัว อืม กินทั้งขี้ดินกิน กินมันเข้าไปหลายๆโลด อืม อร่อย เราจะบีบไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราจะทำไอ้นี่ โอ้ย มาแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็สต็อปไว้ สต็อปไว้เฮ็ดหยัง บีบบักข้อย่ามันโดนโพดเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ อ้า เห็นแล้ว ส้มแขวพี่น้อง ส้มแขวแห้ง ก่อนอื่น ใส่ผงนัว บ่ใส่หลายพี่น้อง ย่านปวดขา บ่ใส่หลายดอก ใส่น้ำปลา บีบมันลงไปพี่น้อง จวดจวด ใส่บักพริกบ่ค่ะ บ่ <laughs> ย่านแสบดาก เอา โอ้ย อ้า ห้องเฮ็ดหยัง ย่านสมพี่น้อง สมคักบ่น้อยเนาะ ก็สิใส่ผงนัวลงนั่นให้มัน บ่สมคักค่ะ คนจักบาทก่อนเด้อ น้ำลายก็ไหล แตกสวดๆเอ้ย อืม อ่า อร่อยนะคะ อ่า อื่นเลยเด้อพี่น้อง ก็สิว่านั่นกันเฮาบ่อื่น มันบ่แซ่บเด้อพี่น้องค่ะ คันเฮาสิมานั่งปอกฮอดเม็ดมันอยู่นี่ เบิดมื้อละพี่น้องบ่ได้กิน อืม แซ่บ อุ้ย อร่อยเหลือหลาย มาเด้อพี่น้องค่ะ บ้านเจเปิ้ลสายฮาตอนนี้มีบักคอ มีเห็ด มีป่า มีสุยางอยู่เด้อพี่น้อง เจเปิ้ลสายฮากะหญ้าน้ำงัวเมื่อกี้นี่แหละทั้งเห็ดคอกงัวฝนก็ตกเข้าคอกงัวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะ มันย้ายถิ่นฐานลงมาใหม่มันก็อึยังอีลุงตุงนาง มันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแน่แล้วก็พอได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง อืม ว้าย แซ่บคักพี่น้องค่ะ อ่า เจะเป็นสายห้ากันไล่สดขายของอยู่พี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจปลาสมแจ่วบอง ปลาถุงเด้อพี่น้อง สนใจสินค้าแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง นี่เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะคะเนาะ น้ำลายกระแตกเด้อพี่น้อง แตกสวดสวดกะ มาพี่น้องมากินเด้อมันจังทายไง ขายของไปนำ ไล่สดกะหาเงินพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีคนก็บ่ค่อยสิมีเงินซื้อเนาะ แต่ว่าเจเปิ้ลสายฮาก็ต้องขายคือเก่า <laughs> เพราะว่ามันเป็นอาชีพนะพี่น้องเนาะ แซ่บ แซ่บแซ่บสมสม อ้าย มันสมอีหลีพี่น้อง กินลงบาทใดก็เทิงสมเทิงแซ่บเทิงนัว อุ้ย โพดโพ อืม สุดยอด อยากบ่ค่ะ กินบ่อยมีเสียงมันก็บ่ได้พี่น้อง มันสมแห้ง มีแต่น้ำส้มพี่น้อง แตกจวดๆอยู่อะ บักค้อเนาะมันก็มีน้ำเนาะน้ำมันก็สมๆอืม สดน้ำจักหน่อย คัก เรียบร้อยค่ะ อร่อยเหลือหลาย ยังหลายเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากกินบักค้อก็มานะฮะ บ่อึดบ่อยากบักค้อบ้านข่อย เนี่ย อร่อยนะคะใครสนใจเนาะอยากสั่งก็สั่งได้นะคะผู้อยากกินได้บักค้อเขาก็สิส่งไปให้แถวกรุงเทพแถวยังส่งไปได้อยู่พี่น้องช่วงนี้เด้อ อย่าซ่าก็หนีกันซ่าก็หนีกัน ผ่านไปเป็นเดือนสองเดือนมันสุกหล่นลงขี้ดินเบิดแล้วพี่น้องค่ะอืม ใครสนใจก็สิส่งไปให้นะสั่งซื้อได้คือกันละบักค้อ ก็ส่งไปให้ได้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้มีความสุขเจอกันคลิปหน้านะคะ Japlesaiha นะคะขอบคุณเหลือหลายเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ใบมะกรูดพี่น้องค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้กับช่อง Japlesaiha ในเด้อค่ะหนูกับเด็กบ้านๆนี่แหละพี่น้องค่ะยังกับแบบบ้านๆเนาะก็ต้องขอประทานโทษ บางท่านอาจจะว่า อ่ามันแบบบ้านเกินไปแล้วก็บ้านอีดีแหละพี่น้องค่ะ <laughs> บ้านนอก อ่ะเจอกันนะคะ ทั้งไลฟ์สดนะคะแล้วก็เอ่อคลิปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณฝากทุกคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ